เจอแล้ว
เจออะไรเหรอ
เจอเป็นของไทย
เจอเป็นของไทยยังไง
ใจเป็นของเธอไง
ให้เราหลง
อือฮึ โอ๊ย
อ๋อเมื่อกี้แม่งกูเจอว่ะน้องคนหนึ่งแม่งน่ารักชิบหายเลย มึงเคยเห็นปะ
คนที่เดินผ่านไปเมื่อกี้เหรอ
เออใช่ว่ะ มึงเข้าใจปะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ร้อยของกูแล้วนะเว้ย ยังไงก็คงไม่ยอมมึงว่ะ
ไม่ได้หรอก น้องคนเนี้ยน่ารักจริง ถ้ามึงคิดว่าชนะกูก็ลองดู
เน้นท้องอ่ะ
แล้วทำไมไม่ป้องกันอ่ะ
อ้าวแล้วเวลาเอาอ่ะพี่อ่ะเป็นคนบอกว่าไม่ใส่มันถึงจะได้อารมณ์
ได้เปรียบปอนอีกแล้วใช่ไหม
ท้ายแล้วผู้ชายไม่ก็เหี้ยกันทุกคนอ่ะ
รู้ดีว่าต้องพอแล้ว